ก็เป็นอีกเย็นที่ผมอยู่ไม่ติดบ้าน ต้องออกไปหาทำกิจกรรม ขับรถเล่น วันนี้ก็มีแผนว่าจะไปสนามนาข่าซิตี้นะครับ ไปดูฟุตบอลสี่เส้า ก็แปลกเหมือนกันนะครับ แค่ก้าวขาออกจากบ้านแค่นั้นแหละ หิวข้าวทันที ตอนอยู่บ้านก็ไม่หิวก็ไม่รู้เป็นอะไร เออ ผมก็ลืมบอกไป ช่วงนี้ผมก็ซ้อมขับมอเตอร์ไซค์หนักหน่อยนะครับ ก็กะว่าจะขับไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็เลยบ้ามอเตอร์ไซค์หน่อย ไปไหนมาไหนก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับตอนนี้ ประหยัดน้ำมันดี ความรู้สึกของการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันนานเหมือนกันนะครับ จริงๆสนามก็ไม่ห่างจากบ้านนะ ประมาณสี่โล แต่รู้สึกว่ามันไกลมาก แต่ก็คิดว่าอีกไม่นานผมก็คงจะชิน อ่ะ เข้ายูเทิร์นละ ใกล้ถึงสนามละ บรรยากาศตอนเย็นนี่ขับมอเตอร์ไซค์ก็โอเคเหมือนกันนะครับ เย็นสบายดีแดดก็ไม่ร้อน ขับรถไปพูดคนเดียวไป ชาวบ้านเขาก็มองว่าผมเป็นบ้าหมดแล้วตอนนี้ เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านนาข่าแล้วนะครับ อีกไม่ไกลก็ถึงสนามละ ประมาณสองร้อยเมตร ตรงหน้าสนามนาข่าก็จะมีร้านหมูกระทะนะครับ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันลองมาชิมดูได้
ครับอยู่ที่อบตโต้งครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเดินสาย
เราก็มาถึงสนามบอลกันแล้วนะครับ
กับทีมงานไลฟ์บอลนะครับไลฟ์บอลสดแต่ว่าถ่ายทอด
เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศข้างในกัน
แล้วก็ อยู่เข้าไปเลยครับ นะครับอยู่ที่พี่ต้อมสารฝันครับพี่ต้อมสารฝันแหวกมาครับ หายบอลมาอยู่ที่เทพครับ
สวัสดีครับพี่ทน พี่โลเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ วันนี้ก็มา ไลฟ์สดที่สนาม นาข่าซิตี้นาข่าสเตเดียมครับ มาชมบรรยากาศครับ เอาครับยังอยู่ที่สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นะครับอยู่ที่พระเครื่องนครเพชรครับ ขายบอลลงไปอยู่ที่ผู้รักษาประตูเจ้าบุรีวางลึกมาอาจารย์เดียวอาจารย์เดียวครับมาอยู่ที่ในหัวในหัวขายบอลมาเลือกใครเทพเทพซ้ายเทพอยู่ที่ซ้ายสั้นไหนเปล่ายกมา แม่โคจัน นะครับมาว่ากันใหม่อีกรอบนึงขายบอลมาอยู่ที่อยู่ที่เทพ โอ้โห แม่ หนึ่งหนึ่งจนได้ครับ แต่พุดดี้บอกว่า
สนามฟุตบอล มันก็เหมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งแหละครับ มีแต่พี่น้องกันมาเตะกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใสมีเงินรางวัลนิดๆหน่อยๆ ตั้งแต่ผมเตะบอลมาผมก็ยังไม่เคยเห็นใครทะเลาะกันเลยนะครับ ทุกคนมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสได้มาพบเพื่อนฝูง เป็นไปได้ครับทีม ซี แอล เอฟ ซี นัดแรกแพ้ หกสอง แต่ว่าได้แชมป์ ฟุตบอลสีเศร้ารายการนาข่า
ครับ พระเครื่องนครเพชรเชิญนะครับ
เจ๋งมาก รางวัลก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับถ้วยรางวัลใบเล็กๆพร้อมเครื่องดื่มนิดหน่อย พอได้พบปะเฮฮาสังสรรค์กันยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ว่าทีมแพ้หรือว่าทีมชนะครับ ทุกทีมยิ้มหมด สนุกสนานกันไป ตามภาษาพ่อบ้านขอเมียมาเตะบอล อ่ะ
เอาแล้วเออ
เดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์นักเตะครับ
มื้อนี้ครับจะมาสัมภาษณ์นักเตะชื่อดังของอุดรนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่เชียนครับ
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้คือได้มาฮอดสนามนาข่าครับมื้อนี้
วันนี้นะครับ พอดี จริง ๆ แล้วจะมาซ้อมบอล พอดีเล่นอยู่ทีมเสียตึง
อ่าเล่น
พี่ตึงพี่ตึง
วันนี้เล่นทีมพี่อูตึงสวิต
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
ครับ พอดีก็เลยมาทักทายเพราะว่าเสียติ๋งก็เป็นเพื่อน
ครับวัน
เพื่อนฝูงกัน
วันนี้เตะแมตช์แรกก็เห็นว่าออกเลยบ่ก็เตะเลยบ่
แมตช์เดียวเท่านั้น
ทำไมครับ
เพราะว่าร่างกายไม่ได้เออวี
อ๋อร่างกายไม่ได้
ไอ พีคืออากาศมันร้อน อากาศมันร้อนก็เลยไม่เล่น
เห็นว่าจะซ้อมไปเตะไสนะ
ซ้อมไปเตะบอลรายการอยู่ที่วิไลครับจะมีรายการภายใน
อ่าก็คือพี่เชนแกเป็นครูด้วยนะครับก็จะเตะที่วิไลครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้วิไลไหน
ในเทคโนโลยีสันตพล
บอกได้ไหม อ่าสันพลครับสันพล ครับผม วันนี้เป็นไงครับมาเตะสนามนาคาโดนๆมากเถอะ
ก็โอเคครับ อ่า บรรยากาศเพื่อนฝูงน้องนุ่งทีมฟุตบอลทุกคนให้เกียรติกัน
ครับเป็นคือเป็นญาติมิตรรู้จักกันหมด
ครับที่ มีความสุขมีความสุข
ครับ
เตะบอลไม่ต้องการชนะใคร
ครับ
ต้องการชนะใจทุกคนว่าเตะด้วยกันแล้วมีความสุข
มาแบบเป็นครอบครัวเนาะสนามนาคาเนาะ
เป็นครอบครัวครับผม
โอเคมวนอ่ะ ครับผมขอบคุณพี่เชนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครับวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับจะมื้อนี้จะมาขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ตึงนะครับ พี่ตึงสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ก็คือพี่ตึงเป็นเจ้าของทีมชื่อว่าอู่ตึงสวิตนะครับอ่า
ผมถึงสวิตครับ
ชื่อชื่อทีมนี่มาจากไหนครับพี่ตึง
ก็ กิจการของเจ้าของครับเป็นกิจการเจ้าของ
อ๋อก็คืออู่ตึงสวิตนี่คือเป็นอู่ของพี่ตึง
แม่นเป็นอูอูคอพ่นสีครับ
อ่าครับ อู่ อู่เคาะพ่นสีนะครับ
แม่นครับ
ก็คือพวกเอ่อรถรถที่พังมาก็คือเขารับสองไปเลย
รับซ่อมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า มาจากประกันชั้นหนึ่งเขาเข้มยังที่ได้เบิร์เลยมา
ได้ได้ครับได้ทุกบริษัท
อ๋อ ทุกบริษัทเลยนะครับอ๋อเออเขารับผิดรับผิดเรื่องยังไงไปเลย
ครับทุกบริษัท แม่นครับ
อ๋อครับตั้งอยู่ที่ไหนนะพี่
อ่าอยู่บ้านย่างบึงครับบ้านย่างบึงตำบลกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ
อ๋อครับเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่า รถมีปัญหานะครับโทรหาพี่ตึงได้เลยอู่ตึงนะครับลากรถลากยางน้ำไปเบิดเลย
ครับ ครับมีมีมีรถลากครับมีรถลากนำ
อ๋อครับ ครับผม
บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอเค ครับฝากอู่ตึงด้วยนะครับอ่ะเข้าเรื่องฟุตบอลนะครับมื้อนี้ถ้าว่าเตะบอลซี่เสา
ครับผม ก่อนซีเจ้าครับ
ครับผม มื้อนี้เป็นไงครับที่อู่ตึงผลงาน
ผลงาน ผลงานนั้นทั่วไปถือว่าถือว่าดี
เดี๋ยว อ่าครับผม
พ่อได้ออกกำลังกายกันด้วยสิครับ
พอได้ออกกำลังกายก็คือได้
<laughs> โดยโดยรวม
ได้ได้มาร่วมตัวกันได้มานั่งอ่าปรึกษาหารือกันเนาะ
เอ่อได้ไปนั่ง ออกกำลังกายสังสรรค์กัน
ครับผม ไอเป็นไงครับไอบรรยากาศสนามนาคามื้อนี้
อ๋อบรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดี
บรรยากาศดีเนาะมีมีอะไรมีสาวเสือบสาวยังเนาะ
อ่ามีสาวเสิร์ฟมา
อ่าครับ ครับ
บาใครอยากมากอ่ะเล่นกันมาที่สนามนาคานี่ครับ
สนามนาคาเนาะอ่าแล้วก็ไอทีมงานกับเตะบอลกับเป็นกันเองเบิดเนาะ
อ่าที่มันเป็นกันเองครับเล่นม่วนๆนำกันครับเพราะมีอ่ามีแต่พี่แต่น้องเล่นนำกันม่วนๆ
นะครับ ครับ เป็นมวลน้ำกัน ครับผมโอเคเอ่อให้ให้พี่ตึงฝากอู้พี่ตึงไว้อีกเทียนึง
ครับฝากอูครับอูถึงเซอร์วิสนะครับซึ่ง เคาะพ่นสี
ครับผม
รถยนต์ทุกชนิดครับมีรถลากตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
ติดต่อได้ที่
เบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ หก แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง หกครับ
ตรงนี้นะครับเบอร์โทรครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับฝากครับผมขอบคุณมากฝากพี่ตึงอู่ตึงสวิตนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับมื้อนี้ ขออนุญาตมาสัมภาษณ์พี่โทนนะครับพี่โทนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่โทนก็คือว่าทำ ผู้จัดการอยู่สนาม
นาคาสเตเดียม
นาขาแห่งนี้นะครับอ่าผู้ใดมากก็ต้องเห็นพี่โทนเป็นคนแรกแล้วครับ
ครับ
ก็คือว่าจัดการที่นี่เลยครับผม
ครับ
อ่า ก็คือว่าพี่โทนนี่ เฮ็ดเฮ็ดสนามอย่างเดียวป่ะครับด้วยมีอย่างอื่นเฮ็ดอีกบ่หมายถึงว่าอาชีพหลักอาชีพรอง
อาชีพหลักก็ทำงานธนาคารนะครับ หรือว่าหรือว่าบอลอาจจะเป็นอาชีพหลักธนาคารอาชีพรอง
อาชีพรองคือเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงไทย
ครับเป็นผู้อำนวยการฝ่าย
ครับ อ๋อผมหมายผู้จัดการ
ศูนย์ ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ครับภาคอุดรธานี
ครับผม ครับ
ดูแลลูกค้าเจ็ดจังหวัดในภาคอีสานนะครับตอนบนตะเข็บชายแดนนะครับ ลูกค้าที่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องการผ่อนชำระ จะเป็นทีมผมเข้าไปดูแลเจ็ดจังหวัด
อ๋อครับ
ดูแลเลยหนองบัวลำพู อุดรหนองคาย บึงกาฬ สกลนครนครพนมครับเจ็ดจังหวัด
โอ้ ครับ
ดูแลทั้งหมดครับมีทีมงานดูแล
ดูแล ครับ
ครับดูแลทีมงาน
ก็คือเป็นผู้อำนวยการ
ครับ
ครับผมอ๋อ
ในส่วนของงานหลักนะครับส่วนงานอดิเรกก็เตะฟุตบอลแล้วก็มาดูแลสนาม
ครับ ดูแลสนาม
นาข่าสเตเดียมให้น้องสาวน้องสาวน้องวิรวรรณบุตรธนูนะครับ
อ๋อครับผม
จะใช้เวลาว่างในวัน เสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นหลังจากเลิกงานมาทำรายการฟุตบอลให้กับสนามนาข่าสเตเดียมแห่งนี้ครับ
ครับ อ๋อ แล้วทำพวกผ้าไหมด้วยไหมครับ
ผ้าไหมก็จะเป็นแฟนเป็นคนทำในตลาดผ้านาข่า
อ๋อ ครับตลาดผ้านาคา
นะครับเปิดร้าน อ่าเปิดร้านอ่าเสื้อผ้า
ชื่อชื่อร้านอะไรครับ
ร้านแม่จันดีครับ
ร้านแม่จันดีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตลาดผ้านาขาครับ
ครับ อยู่ตลาดผ้านาข่าตรงที่เป็นถนนคนเดิน
ครับ ครับ
จุดนัดพบที่สามนะครับก็จะมีร้านค้าเราสามารถมา เลือกซื้อสินค้า
ครับ
ผ้าไหมผ้าฝ้ายชุดทำงาน
ครับ
หน่วยงานราชการจะมาอุดหนุนตลอดครับที่ร้านเป็นชุดทีมส่วนใหญ่จะขายชุดทีม
อ๋อครับ ครับ ขายแบบออนไลน์ไหม
ก็ออนไลน์ก็จะมีในส่วนของร้านก็จะมีขายผ่านหน้าเพจ
อ๋อมีหน้าเพจด้วยนะครับเพจอะไรครับเพจอะไร
ของ ใช่ครับ เพจร้านแม่จันดี
เพจร้านแม่จันดีนะฝากเพจร้านแม่จันดีของพี่โทนด้วยนะ
ครับ ครับ
ขายขายผ้าไหมนะครับ
ส่วนการไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับส่วนใหญ่ก็จะมี
โอเค อ๋อคือ เอ่อลงขายเฉย
<coughs> ลงขายใช่ใช่ครับ
ลงขายแปะไว้แปะไว้อ๋อ
ก็จะโฆษณาผ่านเพจแม่จันดี
ครับอ๋อแต่ว่าเอ่อขอถามเรื่องสนามบอลนะฮะคือ
ครับ
สนามบอลนาขานี่ผมผมรู้สึกว่าทำบรรยากาศได้สวยมากเลยนะก็คือถ้าถ้าเกิดว่าจะจองสนามอยากอะไรนี่ต้องต้องยังไงฮะต้องติดต่อยังไงครับ
ก็ติดต่อผ่านเพจของสนามนาข่าสเตเดียมหรือว่าเพจ
อ่า เดี๋ยวเราจะลงไว้นะฮะ
อ่าครับ
เพจสนามนาขาสเตเดียมใช่ไหมครับ
ครับ ในส่วนเบอร์โทรนะครับก็ศูนย์ แปด สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า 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 หนึ่งนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ
อ่าติดต่อจองสนามได้เลยนะฮะ
ครับ
ก็คือบรรยากาศดีมากนะฮะสนามแล้วก็มี
ครับ
อ่าสาวๆมาสืบตลอดนะฮะ
ครับก็จะมีสาวๆแล้วก็มีน้องๆมาคอยดูแลตลอด
ครับ มีน้องๆมาคอยดูแล
ครับ
อ่า
บรรยากาศดีครับท้องทุ่งนามีเสียงกบเสียงเขียดร้องตลอดเวลาเลย
ครับ ครับผม
สามารถเสียงดังได้นะครับตลอดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
เสียงดังได้อ่า ก็คือเราจะไม่ปิดไฟไล่เลย
ครับไม่ปิดไฟไล่ครับเพราะว่า
โอ้โหเนี่ย เนี่ยที่ต้องการครับ
เจ้าของสนามเจ้าของเอ่อร้านค้าก็จะอยู่เป็นเพื่อนตลอดนะครับ
อ๋อ
คอยดูแลลูกค้าจนกลับบ้านส่งกลับบ้าน
ครับ ครับ
เอ่อไม่ต้องห่วงในเรื่องของเอ่อของ ความปลอดภัยนะครับ เราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่
อ๋อครับ ก็คือว่าดูแลเต็มที่
ครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณขอบคุณมากครับพี่โดมครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณนะครับเอ่อเกือบขาดเกือบขาดมีเดียใช่ไหม
ครับเกือบครับพี่เดียครับ
ที่มา
ครับ
แนะนำสถานที่สนามนาข่าสเตเดียมครับขอบคุณนะครับอบตโต้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผมวันนี้สีมาสัมภาษณ์ อ่าพี่โดมนะครับพี่โดมสวัสดีครับพี่โดมครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่โดมนี่คือเป็นเจ้าของทีมอ่า พระเครื่องนครเพ็ญนะครับโอเคชื่อนี้มาจากไหนพี่
พระเครื่อง ครับผม ชื่อนี้มาจากอ่าร้านพระครับชื่อว่าร้านพระเครื่องนครเพ็ญ
ก็คืออ๋อพี่โดมเปิด
อ่าใช่ครับ
พระเครื่องอ๋อครับ
ครับ
แล้วแล้ว ก็คืออยู่อยู่อำเภอเพ็ญใช่ไหมครับอ๋ออยู่อยู่อำเภอเพ็ญเลยครับ
ใช่อยู่อำเภอเพ็ญเลย ว่างๆก็แวะเวียนมาได้ครับ
อยู่อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่หลังโรงเรียนเป็นประชาครับหลังเอ่อแยกไฟแดงอะครับทางไปโลตัสอำเภอเพ็ญ
อ๋อครับมัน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 จะเป็นซุ้มใช่ไหมครับเป็น
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นร้านเลยครับ
เป็นร้าน
ครับมาถึงก็เห็นเลย
อ๋อพระเครื่องนะครับใครสนใจพระเครื่องอยู่โซนอำเภอเพ็ญนะครับก็คือของร้านพี่โดมได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วนอก
ยินดีครับ
ครับนอกจากทำพระเครื่องนี่พี่พี่โดมทำอะไรอีก
ทำรับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างอ๋อก็คือหจกนี่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เลยครับอันอันนี้อันนี้ขายวัสดุก่อสร้าง
ขายขายวัสดุก่อสร้างด้วยเหรอครับ
ถ้าถ้ารับ ใช่ครับวัสดุก่อสร้างพวกเหล็กเมทัลชีตอ่าพวกโครงเหล็กโครงล่างทุกอย่างครับ
เอาร้านร้านร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่อ่าโคกกล่องครับบ้านอ่าตำบลโคกกลางอยู่อำเภอเพ็ญ
อ๋ออยู่ตำบลโคกกลาง
ครับ ครับ
ก็คืออยู่โซนอำเภอเพ็ญก็คือ
ใช่
ก็จะมีลูกค้าในโซนอำเภอเพ็ญเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับก็ลูกค้าทั่วไปก็มี เยอะลูกค้าครับไปถึงหนองหานพี่บุญรักษ์อย่างเงี้ยครับก็มีครับ
อ๋อ ก็
ส่งฟรีตลอด
เป็นพวกไอเน้นเป็นเมทัลชีทใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมทัลชีตเป็นพวกงานเหล็กต่าง
เป็นเป็นเหล็กเมทัลชีทอย่างนี้ครับ
ๆใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ก็เป็นไม้ฝาเชอร่าพวก
อ๋อ
อุปกรณ์อ่าก็เรียกอะไรอุปกรณ์ท่อประปาอะไรก็มีครับ
ครับอ๋อ
ครับ
ก็คืออยู่ตำบลโคกกลาง
ใช่ครับ
อ๋อ อ่าถ้าอยากถ้าคนโซนอำเภอเพ็ญนี่อยากติดต่อร้านพี่พี่โดมเนี่ย
ครับ
จะติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ก็ search เลยนะครับอเจริญโลหะกิจใน Facebook ก็มีครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหจกอเจริญโลหะกิจครับครับผม
นี่ฮะ นี่ฮะ ครับผมแล้วก็ วันเนี้ย ได้นำได้นำทีมพระเครื่องนครเพ็ญมาแข่งเป็นไงบ้างพี่วันนี้
นำทีมครับ ครับ ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยครับทุกคนเล่นได้สุดยอดครับแล้วก็มิตรภาพก็สุดยอดเหมือนเดิมครับ
ครับ
กับสี่เศร้าเราก็จัดตลอด
ครับ
ครับเยี่ยมเลยครับทุกคนเลยครับ
ส่วนมากนี่คือพี่โดมเวลามาจัดเนี่ยก็คือพี่โดมก็จะมีถ้วยมาให้ตลอดเลยนะพี่โดมจะเป็นสปอนเซอร์ถ้วย
ใช่ครับก็ก็ ใช่ครับก็มีบ้างวันก็ก็มีตลอดครับก็อยากให้ทุกคนมันมีได้ออกกำลังกายกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ร่วมกันสนุกมีความสามัคคีกันพบปะสังสรรค์กันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ได้มารู้จักกันเนาะพี่ครับ
ได้มารู้จักกันครับ
เออเห็นว่าพี่โดมทำพวกเพจด้วยใช่ไหมครับ
ทำอ่าเป็นค่ายเพลงครับ
ค่ายเพลง
ครับ ชื่อว่าโคกสูงอินดี้เรคคอร์ดครับ
อ๋อชื่อนี้จะเป็นชื่อของเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชื่อของเพจเลย
ครับก็ทำใน Facebook
ใน Facebook แล้วก็ในแพลตฟอร์ม YouTube ครับ
YouTube YouTube นี่ชื่ออะไรครับ
YouTube ก็โคกสูงอินดี้เรคคอร์ดครับ
อ๋อชื่อเดียวกัน
ใช่
ก็คือ
โลโก้ก็ไหนอะไม่มีก็อยู่ข้างหลัง
มีไหม
ข้างหลังครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ
เป็นไอ้นี่เป็น production ของผมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นค่ายก็คือโคกสูงอินดี้เรคคอร์ดอันนี้เป็น production ที่ถ่ายทำตัดต่อครับ
ครับ ทำทำอะไรบ้างครับตรงนั้นนะครับไอ้ตรงเพจนี้ครับ
ตรงเพจนี้ก็คือทำพวกคอนเทนต์พวกคลิป reel อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว
ที่สร้างรายได้พวก
ครับ
เขาเรียกอะไรก็คอนเทนต์นั่นแหละคอนเทนต์เด็ก ศิลปินในค่ายอย่างเงี้ยครับ
แล้ว นักแสดงอย่างเงี้ยเอาเอามาจากไหนครับ
ก็ตามบ้านเราเนี่ยแหละครับ ก็ไปดูเขาเรียกอะไรดู อ่า
เอามาปั้นเอาใช่ไหมครับ
บุคลิกเขาใช่ครับ
อ๋อบุคลิก
ดูว่า character เขาว่าจะเป็นบทไหนอะไรยังไง
ครับ
ครับ ให้เข้ากับ character เขาแล้วก็เพลงที่เราแต่งมาหรือเพลงที่เราจัดสรรมาเพื่อจะ เป็นทำเป็น master อย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เห็นเห็นว่าทำเพลงแล้วตอนนี้เพลงเพลงที่เพลงที่ว่าลงใน YouTube นี่มีมียอดยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยอดวิวสูงสุดก็ตอนนี้สองร้อยสี่สิบล้านครับ
โอ้โห
เพลงมาลองกองแกง
มาลองกองแกง
ครับเวอร์ชัน cover ครับมอส กับแฮปปี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้โหดังนะสองร้อยสี่สิบล้านเลย
ดังครับ แต่ว่าก่อนโควิด พอมาช่วงโควิดมันก็ drop ไปหน่อยนึงครับ
ครับ แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าก็มีรายได้จาก YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็มีด้วยครับ มีด้วยแต่ว่าเพลงหลักสิบล้านวิวก็มีหลายเพลงครับ
อ๋อครับ
ลองเข้าไป search กันดูนะครับโคกสูงอินดี้เรคคอร์ด
โคกสูงอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
ในช่องแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับวิดีโอครับผมอ่าวันนี้นะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับเอ่อ นักเตะ เรทสี่สิบห้าบวกนะครับเอ่อชื่อดังในอุดรนะครับ อ่ะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โตกติ้มครับผม เอ่อวันนี้ครับเอ่อ เดบเตสนามบอลนาขานะครับไอ้สีเศร้านะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
สำหรับสนามนาข่านะครับ ก็เป็นสนามที่ดีนะครับคือคือเดินทางสะดวกสบายนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็ คนก็ผ่านไปเยอะนะครับสำหรับเรทสี่สิบห้า นะครับ สนามดีแล้วก็การเล่นทีมงาน work มากนะครับ ก็อยู่ใกล้การคมนาคมก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ห่างเมืองมากเกินไปครับบรรยากาศก็ดีนะครับ ที่มาเตะสนามนาข่าซิตี้นะครับ
ครับ แล้ววันนี้เอ่อที่ว่าลงแข่งวันนี้ยิงกี่ลูกครับวันนี้
วันนี้ก็ขอขอบคุณทีม ซี แอล เอฟ ซี นะครับ ที่ให้เกียรติเชิญผมมาเตะนะครับ ก็ทำแฮตทริกไป สาม ประตูนะครับ เรา ซี แอล เอฟ ซี ก็ได้แชมป์นะฮะเป็นอะไร
โอ้โหได้แชมป์ด้วยครับ
ได้แชมป์ด้วยความภาคภูมิใจนะฮะ
ไหนไหนไหน ขอถ้วยหน่อยขอถ้วยหน่อย
นะฮะนี่คือความภาคภูมิใจนะครับ ของทีม ซี แอล นะครับนี่ฮะ
โอ้โหนี่ครับวันนี้ดรทีมได้แชมป์ด้วยนะครับ
นะครับ ครับ ทำไปสามประตูนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับนี่ฮะเพราะว่าเจ้าของทีมก็โค้ชยันนะครับ
โอ้โห
ก็สอน academy อยู่ที่สนามนาข่านะครับ ลูกๆหลานๆน้องๆ ที่จะมาเรียน academy นะครับ เราก็รับสอนให้นะครับ ก็ขอบคุณทางทีม ซี แอล เอฟ ซี แล้วก็เจ้าของสนามครับ วันนี้เราได้แชมป์ครับแฮตทริกมาแล้วสามประตูนะฮะ
โอ้โหสามประตูเลยครับ
นะฮะครับนี่โอ้สุดยอดครับสุดยอดมากเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวหน่อยดรทีมคือทำตอนนี้ทำเห็นว่ามีอะไรนะตลอ
ครับ ตลอครับ
ครับ
ของผมก็ทำสถานตรวจสภาพรถเอกชนแจ่มใสนำกันนะครับอยู่ที่ตำบลสุมเส้านะครับอำเภอเพ็ญอุดรธานีนะครับก็พิกัดที่ทางไปคำชะโนดนะครับห่างจากสุมเส้านะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับติดถนนใหญ่ครับไปที่สถานตรวจสภาพรถรับตรวจทุกยี่ห้อนะครับ นะครับถึงจะได้นะครับ
ก็คือถ้าถ้าถ้าเราอยากไปตรวจสภาพรถโซนนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องติดต่อไงครับ
ถ้าติดต่อนะครับไปที่เพจเรานะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนแจ่มใสนำกันเรามีเพจนะครับที่
อ่ามีเพจนะครับเดี๋ยวลงไว้ให้ตรงนี้
นะครับมีเพจให้นะครับหรือนะครับจะโทรสอบถามนะก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ สองนะครับรับคือแปดโมงเช้า ถึงห้าโมงเย็นเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนแจ่มใสนำกันเป็นหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็หนึ่งในอำเภอเพ็ญครับ
โอ้เดี๋ยวดรทิมทำไมพูดคล่องอย่างครับ
<laughs> นะครับก็พอดีชอบ
เป็นเป็นโฆษกเก่าแล้วครับเรื่องไง
พอดีชอบกีฬานะครับ
อ๋อ
ฟุตบอลทำให้เราเจอมิตรภาพนะครับสนุกสนานออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับสี่สิบห้าปีนะครับเราต้องออกกำลังกายเพื่อวันข้างหน้าเราจะอยู่ถึงแปดสิบปีนะครับ
ทำไมต้องอยู่ถึงแปดสิบครับ
เราต้องสอนลูกสอนหลานอีกนะครับว่าอายุเราต้องยืนยืนจากการเล่นกีฬานะครับกีฬาที่ดีมิตรภาพที่ดีนะครับสนามที่ดีก็คือสนามนาข่านะครับอันนี้มามาใช้บริการได้เลยนะครับติดถนนใหญ่ครับก็นาข่าสนามดีนะครับโค้ชก็ดีนะครับทีมงานก็ดีนะครับ
ครับเนี่ยอายุเลทอายุสี่ห้าแต่ว่าหน้าตายังหล่ออยู่นะฮะ
โอ้ขอบคุณท่านนะครับว่าออกกำลังกายครับผมไม่ดูดบุหรี่นะครับสุราไม่ดื่มนะครับ ไม่ดื่มนะครับทุกอย่างออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับเรามีทีมงานที่ดีนะครับแล้วก็ทางทีมนะครับทางช่องด้วยนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับเพราะว่า เราอยากจะสร้างสรรค์นะครับ
มีช่อง YouTube ด้วยเหรอครับ
มีครับมี YouTube นะครับของดรอดุลเดชอำนาจดีแจ่มใสนะครับ
ช่อง YouTube นี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำเกี่ยวกับสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ
อ๋อเอาเอาใหม่ช่องไหนนะครับช่องไหน
ช่อง
ช่องไหน
ช่อง YouTube ผมคือดรอดุลเดชอำนาจดีแจ่มใสนะครับ
อ๋อเดี๋ยวลงไว้ตรงนี้นะครับ
นะครับวันนี้ติดต่อว่าเราจะไปตรวจสภาพรถเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อ
อายุการใช้งานห้าปีถึงไปตรวจสภาพแล้วก็บังคับต่อภาษีรถยนต์ก็เจ็ดปีนะครับใช้งานมาเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีหนึ่งวันหนึ่งเดือนต้องไปตรวจสภาพนะครับที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนแจ่มใสนำกันนะครับ
อ๋อก็ก็คือจะเป็นเป็นเพจที่ว่าแนะนำเรื่องเกี่ยวกับตรวจการตรวจสภาพรถ
ใช่ครับความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยต้องไว้ใจเราครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนแจ่มใสนำกันนะนะครับเออ
อ๋อ โอ้โห โอ้ นี่ครับผมยอมเลยนะเป็นต้องเป็นโฆษกแทนผมแล้วล่ะ โอเคขอบคุณมากครับที่ขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณครับครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอ่า
สุดท้ายแล้วรักใคร่สามัคคีกันครับ กลมเกลียวปรองดอง เป็นพี่น้องกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นี่แหละครับ วงการฟุตบอล อุดรม่วนหลาย
นี่เราก็สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็อ่ะ นั่งปาร์ตี้สนุกสนานกันก่อนก่อนที่จะกลับบ้าน อ่ะปิดคลิปแล้วนะ ไปแล้วนะ